สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆ ตำส้มตำ ใส่พริกเป็นกำกันนะคะ นี่ ตำส้มตำตีนไก่ น้ำปลาร้าตราครัวออลแลนด์ของเรานะคะเพื่อนๆค่ะ สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ มีจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะตำตีนไก่ นะคะ แล้วก็ผักของเรามาเป็นสวนนะคะเพื่อนๆค่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาตำกันนะ มีบางคนบอกว่าเอกินพริกไม่เผ็ดเปล่า มาลองกินดูไหมอะ ว่าเรากินพริกไม่เผ็ด มาลองกินดูกับเราไหมอะเราไม่เคยกินพริกไม่เผ็ดเลยนะ ขอไปตำแป๊บนึงนะ มาค่ะ ลงมาไปตำ ใส่พริก <coughs> เป็นกำมือ ตำจนเหนื่อย ไม่ได้ตำให้เห็นนาน เอเป็นคนกินเผ็ดนะ แต่ด้วยความที่แบบว่า คือเหมือนชิวอ่ะ เป็นคนกินเผ็ดที่ไม่เผ็ดอ่ะ เป็นคนกินเผ็ดถ้าไม่เผ็ดเอก็ไม่ค่อยชอบกิน และเป็นไปไม่ได้หรอกที่พริกที่เอตำจะไม่เผ็ด หรือพริกที่เอกินจะไม่เผ็ด เป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้ว วันนี้มีผักแก้โควิดหลายอย่างเลย มาค่ะ น้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นขวดเดียวเอาอยู่ทุกงานปาร์ตี้นะคะ ขนาด 400 ml นะคะ สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ที่ 0636501929 แอดไลน์มาซื้อกันได้นะคะ เรามีโปรที่เด็ดๆนะคะเพื่อนๆค่ะ โปรที่เพื่อนๆชื่นชอบ เวลาเพื่อนๆมาสั่งกับเอเนี่ย ก็จะบอกพี่เองเหลือโปรอยู่ไหม <laughs> ก็เลยต่อโปรให้3ขวด179บาทรวมส่งนะคะ ต่อโปรเด็ดให้เพื่อนๆ ไม่เผ็ดไม่กิน ไปชิมก่อนแล้วค่อยใส่ตีนไก่เนาะ สุดยอด ใส่ปลาร้าลงไปนิดนึง ใส่ปลาร้าลงไปนิดนึง มันเด็ดจริงๆ ดู ว้าว ตอนนั้นนะเอใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะ มาใส่เพิ่มอีกนิดนึง ชิมจนหมดถ้วยนี่แล้ววะ ชิมจนหมดครกนี่แหละ <laughs> แซ่บ เอา นี่มันสองก้อนนี่นะ เดี๋ยวนะ พอดีเราต้มหัวใจหมูเอาไว้ มันยังไม่สุกเลย มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวผักมาเป็นสวนกัน ผักมีเยอะแยะ นะคะ ผักเรามีเยอะแยะเลย ว้าว ส้มตำตีนไก่ยั่วๆมาแล้วจ้า มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปกินกัน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ น้ำปลาร้าตราครัวออลแลนด์สูตรเข้มข้น สูตรเดียวเอาอยู่นะคะ อร่อย รีวิวนิดนึง อร่อยจนต้องร้องว้าว ขนมจีนก็มี ขนมจีนก็มี ผักก็มาเป็นสวน มันไม่สุกง่ายๆหรอกไอเนี่ย ดูแล้วมันไม่ท่าจะสุกง่ายๆ ไปค่ะ เดี๋ยวไปกินกัน ไปเจอกันคลิปกินนะ บ๊ายบาย